สวัสดีครับ กลับมาต่อที่ Physics Admission นะครับ ข้อที่ แปด กับข้อที่ เก้า เนาะจริงๆ แล้วข้อที่ แปด ควรอยู่คลิปที่แล้ว แต่เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับอาจารย์เลคเชอร์เยอะไปหน่อยเนาะแล้วก็เลยทำได้ข้อ เจ็ด ข้อเดียวนะครับอ่ะข้อ แปด นะครับเขาบอกว่ามีของเหลวอยู่ในกระป๋องกระป๋องหนึ่งเนาะในเนี้ยในรูปมันดูว่าใหญ่เกินเนาะของจริงมันคือกระป๋องเล็กๆนะครับแล้วท่อเนี่ยก็จะเป็นท่อเล็กๆด้วย นะครับซึ่งของเหลวชนิดนี้นะครับมีค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงปริมาตร นะครับของเหลวมันวัดเป็นปริมาตรเนาะเท่ากับแกมมา นะครับคำว่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวเนี่ยมันจะขยายตัวเมื่อมีความร้อนเนาะอะไรก็ตามถ้ามันร้อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ทุกชนิดนะมันจะขยายตัวนะครับระดับของของเหลวเนี่ยจะสูงขึ้นจากเดิมเป็นระยะทางเท่าใด ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียส นะครับโดยที่เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยกระบอกกระป๋องเนี่ยมีปริมาตรเป็น วี ศูนย์ เนาะแล้วก็ถือว่าพื้นที่หน้าตัดตรงเนี้ยนะครับเล็กมากๆนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวขอเลคเชอร์สั้นๆนะครับสัมประสิทธิ์การขยายตัวเนื่องจากความร้อนเนี่ย coefficients of thermal expansion เนี่ยนะครับหลักการมันก็มีสามแบบ มันขยายได้สามแบบเนาะหนึ่งก็คือขยายเชิงเส้นนะครับเช่นลวดโลหะ หรือรางรถไฟเนี่ยถ้ามันร้อนขึ้นมันก็จะขยายตัวนะครับมันเป็นสาเหตุที่ทำให้รถไฟตกรางนี่ไงพอความร้อนร้อนมากรางรถไฟที่เป็นลักษณะเป็นเส้นเหล็กเนี่ยมันก็ขยายตัวนะครับแล้วพอมันขยายตัวเสร็จปุ๊บรางมันไปต่อไม่ได้มันต้องชนกันสักที่หนึ่งมันก็จะบิดนะครับมันก็จะบิดเบี้ยวรถไฟมาก็จะตกราง เนาะนะครับคราวนี้อันแรกคือการขยายตัวแบบเชิงเส้นนะครับอันที่สองก็คือเชิง พื้นที่เนาะเป็นแบบสองมิติเชิงเส้นเนี่ยเขาเรียกหนึ่งมิตินะครับเชิงพื้นที่คือเป็นแบบสองมิติเช่นเรามีแผ่นอยู่แผ่นหนึ่งแผ่นเหล็ก นะแผ่นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยสมมติมีแผ่นแผ่นหนึ่งแล้วพอมันร้อนขึ้นมันก็ขยายตัวออกนะครับหรืออันที่สามคือการขยายตัวเชิงปริมาตรข้อนี้ นะครับของเหลวโลหะอะไรทุกอย่างได้หมดเลยที่มันสามารถขยายตัวเชิงปริมาตรได้นะครับอ่ะ คราวนี้นะครับการขยายตัวเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสองอย่างที่อ่ะสามอย่างที่สำคัญตามสมการเลยเนาะหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับความยาวดั้งเดิมของมัน แอล ศูนย์ เนี่ยนะครับคือความยาวดั้งเดิมของมัน สองนะครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เพิ่มเข้าไป เนาะถ้าเพิ่มอุณหภูมิเยอะมากๆร้อนขึ้นมากๆการขยายตัวนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมากด้วย เนาะนะครับแล้วก็สามเนาะมันจะขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะหรือชนิดของสสารนั้นๆไม่จำเป็นต้องเป็นโลหะนะครับที่เอามาใช้ในการ พิจารณาเนาะมันขยายตัวยังไงเช่นทองแดงนะครับกับ เหล็กเนี่ยนะครับสัมประสิทธิ์การขยายตัวเนี่ยก็มีค่าไม่เท่ากันนะครับคราวนี้มันก็เลยออกมาเป็นสมการพื้นฐานที่ ซิมเพิลมากๆเนาะนะครับการขยายตัวเนาะเดลต้า L เนี่ยคือระยะทางที่มันขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับตอนแรกยาว แอล ศูนย์ เนาะนะครับคราวนี้พอมันขยายตัวเพิ่มขึ้นมาเดลต้า L เนี่ย นะครับเราอยากรู้ว่าเดลต้า L เนี่ยมีค่าเท่าไหร่แล้วก็เข้าสมการนี้เลยหนึ่งเนาะเอาอัลฟา อัลฟาก็คือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้น นะครับขอดูล่วงหน้าพอเป็นเชิงมิติเขาก็ใช้เป็นเบต้า นะครับพอเป็นเชิงปริมาตรเขาก็ใช้ว่า แกมมาเนาะอัลฟาเบต้าแกมมาเรียงไปเลยหนึ่งมิติสองมิติสามมิติ นะครับอัลฟาเนี่ยเนาะนะครับก็คือชนิดขึ้นอยู่กับชนิดเนาะสองคือขึ้นอยู่กับความยาวเดิม สามที่อาจารย์บอกขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป จับสามตัวคูณกันเลย หมายความว่าถ้ามันยาวอยู่แล้วนะครับและอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมันก็จะมีโอกาสยาวเพิ่มขึ้น เยอะนะครับเทียบเป็นปริมาตรเป็นสัดส่วน เนาะถ้ามันสั้นๆอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเยอะยังไงก็แล้วแต่นะครับการขยายตัวมันก็ขยายได้นิดเดียวเพราะว่ามันสั้นตอนเริ่มมามันเริ่มแบบสั้นๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งมิติเนาะนะครับการขยายตัว delta L เท่ากับ alpha L ศูนย์แล้วก็ delta T พอเป็นสองมิตินะครับมันก็แค่นี้แค่เปลี่ยน นะครับแค่เปลี่ยน delta L กลายเป็น delta A การเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ นะครับ delta A ก็คือปริมาตรไม่ใช่ปริมาตรโทษทีนะครับมันคือพื้นที่เนาะพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นเทียบกับพื้นที่เดิมเช่นในรูปนี้ตอนแรกมันมีพื้นที่เป็น เอ ศูนย์ นะครับสีเทาเนี่ย พอเราได้ความร้อนเข้ามามันก็จะขยายตัวนะครับพื้นที่ก็จะเปลี่ยนอีกเป็น delta A ก็คือพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินที่สีฟ้าที่อาจารย์ไฮไลท์ไปเนี่ยนะครับ พื้นที่รวมก็กลายเป็นอันใหญ่นะพื้นที่รวมคืออันใหม่ข้างนอกพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นคือพื้นพื้นที่เพิ่มขึ้นตามที่นี้ นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมเนาะ delta L ก็เทียบเท่ากับ delta A เริ่มต้นก็เป็น เอ ศูนย์ เทียบเท่ากับ แอล ศูนย์ delta T ก็ delta T เหมือนเดิมนะครับแล้วแทนที่จะใช้สัมประสิทธิ์เชิงเส้นก็เปลี่ยนเป็นเชิงพื้นที่เป็นเบต้า แค่นั้นเอง ปริมาตรในสามมิติก็เหมือนกันอาจารย์ขอไม่วาดรูปเนาะก็ delta V นะครับก็จะเป็นแกมมา นะครับคูณกับปริมาตรเริ่มต้นแล้วก็คูณกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป นะครับซึ่งนะครับอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมเลยนะครับอาจารย์ไม่ได้ น่าจะไม่มีสอนในหลักสูตรนะนะครับอาจารย์ยังไม่ได้ดูหนังสืออีกทีเนาะนะครับ แกมมาเนี่ย นะครับ มันเป็นการขยายตัวสามแกนใช่ไหม x y z เทียบกับตรงนี้เนาะอันนี้คือ x หรือ y หรือ z หนึ่งแกนตรงนี้คือ x y สมมุติสองแกนอันนี้คือ x y z สามแกน เพราะฉะนั้นนะครับการขยายตัวนะครับเชิงปริมาตรเนี่ย มันเป็นการขยายตัวออกทั้งสามแกนทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z กว้างคูณยาวคูณสูงเพราะฉะนั้น นะครับมันควรจะมีค่าเป็นสามเท่าของการขยายตัวเชิงเส้นธรรมดา อ่านะนะครับอันนี้ก็คือคิดง่ายๆคือพอเป็นสามมิติปุ๊บก็คือสามเท่าของหนึ่งมิติ เบต้าเหมือนกันเป็นการขยายตัวเชิงพื้นที่สองมิติ x คูณ y เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเป็นสองเท่าของการขยายตัว เชิงเส้นแบบหนึ่งมิติ นะครับอันเนี้ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อาจจะดูนอกเหนือหลักสูตรเนาะแต่ว่ามันอาจจะเอามาออกสอบนะครับเราก็จำไม่ยากใช่ไหมครับก็ขอให้จำไปละกันนะจะเปลี่ยนจากหนึ่งมิติเป็นสามมิติก็คูณสาม เปลี่ยนจากหนึ่งมิติเป็นสองมิติก็คูณสองแค่นั้นเอง อ่ะคราวนี้พอเราได้ตรงเนี้ยพร้อมแล้วนะครับเราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันเนาะ เขาบอกว่าตอนแรกนะครับมีปริมาตรเริ่มต้นเนี่ย เป็น วี ศูนย์ ในรูปเขาถือว่าตรงนี้มันน้อยมากๆไม่ต้องไปคิดมัน นะถือซะว่ามันปริมๆตรงนี้เลยนะครับก็คือมีปริมาตรเป็น วี ศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทราบว่า delta V จะเป็นเท่าไหร่ นะครับเราก็ใส่แกมมาเนาะ วี ศูนย์ คูณกับ delta T นะครับอันนี้คือตามสมการ ที่อาจารย์เพิ่งแนะนำหรือเลคเชอร์ไป นะครับคราวนี้เขาอยากทราบว่า กระป๋องเนี่ยหรือของเหลวเนี่ยนะครับจะสูงขึ้นจากเดิมเท่าไหร่นี่นะจะสูงขึ้นนะครับ ใช้ขอใช้สีเขียวนะครับจะสูงขึ้นจากเดิมเป็นระยะทางเท่าใด อ่ะแต่สมการที่อาจารย์พาทำมันไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับความสูงเลย นะครับเราไม่ต้องตกใจอยู่ตรงนี้ไง เดลต้า V เนี่ยนะครับปริมาตรที่มันเพิ่มขึ้น เนี่ยตรงนี้เนาะเดลต้า V เวลามันเพิ่มเนี่ยเนื่องจากว่า ปริมาตรมันอยู่ปริ่มแล้วมันไม่สามารถเพิ่มขยายไปด้านข้างได้ ใช่ไหมครับมันก็จะต้องเพิ่มโดยการดันตัวเองเนี่ยผ่านท่อขึ้นมานะครับผ่านท่อหรือผ่าน ทะลุกระเปาะขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับปริมาตรที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจารย์จะขอวาดเป็นลักษณะนี้ สมมุติเนาะอันนี้คือวาดที่มันเบ้อเวอร์จริงๆมันไม่เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับสมมติมันเพิ่มขึ้นเป็นปริมาตรเท่านี้ อันเนี้ยก็คือเดลต้า V ของเรานั่นเอง นะครับเพราะมันไม่มีที่ไปมันต้องขึ้นข้างบนอย่างเดียว คราวนี้เดลต้า V ของเราเนี่ยจากรูปเนาะมันก็คือพื้นที่หน้าตัก A นะครับคูณกับความสูง ที่เพิ่มขึ้นนี่ไง นะครับเพราะมันเป็นรูปทรงกระบอกใช่ไหมอันนี้มันคือรูปทรงกระบอกเนาะ A ก็คือพื้นที่หน้าตักของทรงกระบอกนะครับก็คูณกับเดลต้า H คือความสูงที่มันเพิ่มขึ้นมามันก็จะกลายเป็นปริมาตรขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ก็เอาตรงเนี้ย นะครับเอามาแทนค่าเลย นี่เนาะตรงนี้แทนค่าเข้าไปก็จะได้เป็น A นะครับคูณกับเดลต้า H เนี่ย มันคือเดลต้า V นั่นเอง นะครับขยับให้มันตรงกันอ่ะคราวนี้สิ่งที่โจทย์ถามมันคือเดลต้า H นี่แหละ เนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยเนาะสิ่งที่โจทย์ถามนะครับความของเหลวเนี้ยจะสูงขึ้นจากเดิมระยะทางเท่าใดเนี่ยมันคือเดลต้า H นั่นเอง ตอนแรกมันไม่มีตัวแปรเนาะแต่เราสร้างมันขึ้นมาโดยการเรารู้ว่าเดลต้า V มันก็คือ A คูณเดลต้า H นะครับ อ่ะคราวนี้เราก็จะได้แกมมาเหมือนเดิมเนาะโจทย์ให้มา ปริมาตรเริ่มต้นก็คือ วี ศูนย์ แล้วก็คูณกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นเดลต้า T ซึ่งเดลต้า T เนี่ยโจทย์บอกว่ามีค่าเป็นหนึ่ง ตรงตรงไหนอะข้างบนนี่ไงถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับหนึ่งองศาเซลเซียสนี่ไงอันนี้ก็คือเดลต้า T เพราะฉะนั้นก็คือคูณหนึ่งธรรมดา อ่ะจบเรียบร้อยแล้วข้อนี้มีแค่นี้เราก็ตอบนะครับ ความสูงที่เพิ่มขึ้นเนาะก็คือแกมมานะครับ วี ศูนย์ แล้วก็ส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัด A จบแล้วทุกอย่างโจทย์ให้มาหมดเลยนะครับแกมมาโจทย์ให้มา วี ศูนย์ โจทย์ให้มา A ก็โจทย์ให้มาเนาะก็เป็นคำตอบของเรานะครับ ถ้าเราคล่องเนาะข้อนี้ทำได้นะครับภายในระยะเวลาสามสิบวินาทีเท่านั้นเอง เนาะหนึ่งก็คือจำสูตรได้ นะครับสองคือเรารู้ว่า delta V ก็คือ A คูณกับ delta H เพราะว่ามันไม่ได้ขยายออกรอบๆมันไปต่อไม่ได้มันก็ต้องขึ้นข้างบนนะครับ ก็ได้คำตอบอย่างรวดเร็วเนาะนะครับอ่ะผ่านไปข้อถัดมานะข้อเก้านะครับ ข้อเก้าเนี่ยจะเป็นเรื่องคลื่นเสียง แล้วก็เป็นคลื่นเสียงที่เรียกว่าการสั่นพ้องของคลื่นเสียง นะครับอ่ะอาจารย์ขอ เหมือนเดิมเนาะอ่านโจทย์ให้ฟังคร่าวๆแล้วก็เริ่มเลคเชอร์ เขาบอกว่าเรามีท่ออยู่ท่อหนึ่งนะครับซึ่งท่อนี้เป็นท่อปลายปิด ปิดหนึ่งด้านอีกด้านหนึ่งเปิดอยู่ นะครับแล้วเราก็ลองปล่อยเสียงเข้าไปในท่อเนี้ย เสียงมันก็จะเคลื่อนที่ในเนี้ยนะครับแล้วมันก็จะเกิดการสะท้อนออกมา เนาะเสียงที่วิ่งเข้าจะสะท้อนออกมาพอเสียงสองอันหรือคลื่นสองอันมันวิ่งสวนทางกันเนี่ยมันจะเกิดการแทรกสอดนะครับแทรกสอดคือการรวมกันของคลื่น นะครับพอมันแทรกสอดกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นคลื่นนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะซ้อนทับหรือรวมกัน เนาะถ้าเกิดยอดกับยอดสมมติคลื่นสองอันวิ่งเข้าหากันเนี่ยมันมีบางจังหวะหรือบางตำแหน่งที่สามารถรวมกันได้บางตำแหน่งคือหักล้างกันไปนะพอมันรวมกันเนี่ยมันมีโอกาสเกิดเกิดสิ่งที่เรียกว่าคลื่นนิ่ง นะคลื่นนิ่งก็คือคลื่นที่นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะอยู่นิ่งๆไม่ได้เคลื่อนที่ซ้ายขวานะครับเขาเรียกว่าคลื่นนิ่ง เนาะนะครับคราวนี้พอมันเกิดคลื่นนิ่งเนี่ย จุดที่มันเกิดคลื่นนิ่งนะครับเราจะได้ยินเสียงที่มันจะเป็นเสียงที่มันดังขึ้น เนาะจะเป็นเสียงที่มันเรียกว่ามีความถี่เนี่ยนะครับเป็นความถี่ที่เรียกว่าความถี่แบบอ่า resonance นั่นเองโจทย์ให้มาเนาะนะครับก็คือตรงเนี้ยเกิดความถี่ resonance คราวนี้ความถี่ resonance เกิดแบบไหนได้บ้างอ่ะดูเลคเชอร์เลยนะครับ การสั่นพ้องของเสียงเนาะหรือที่เรียกว่า resonance นะครับ กินน้ำนิดนึง อ่ะ นะครับมันเกิดแบบไหนได้บ้างหนึ่งนะครับแบบแรกเนาะคือรูปข้างบน นะครับเราอาจจะดูรูปแล้วดูงงๆเอานี้ก่อนอาจารย์ให้ดูรูปด้านขวาก่อนนะครับอันเนี้ยคือลักษณะของคลื่น ใช่ไหมคลื่นก็คือมีลักษณะเป็นขึ้นแล้วก็ลงมานะครับนี่คือคลื่น คราวนี้คลื่นนิ่งเนี่ยมันก็มีลักษณะเหมือนกัน นะครับเหมือนกันกับคลื่นที่เราเห็นนี่แหละ นะครับลักษณะเดียวกันเลยเนาะความยาวคลื่นเนี่ยนะครับมันจะวัดจากจุดที่เริ่มต้นไปยังจุด สุดท้ายของการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบคลื่นเช่นอันเนี้ยมันกำลังจะขึ้นเนาะ นะครับตรงนี้เนาะเนี่ยอาจารย์เขียนใหญ่ๆเนี่ยตรงเนี้ยมันกำลังจะขึ้นนะครับมันก็จะเคลื่อนที่ปื๊บลงมาแล้วพอกำลังจะขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะครบหนึ่งรอบคือหนึ่งแลมดา นะครับอันนี้คือความยาวคลื่น ถ้าครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือไอ้ลูกกระเปาะกระเปาะเนี้ยหนึ่งอันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าลูป เนาะเขาจะเรียกตรงเนี้ยหนึ่งอันเนี่ยว่าลูปนะครับมันก็คือแลมด้าส่วนสองนั่นเองครึ่งทางเพราะฉะนั้นในรูปเนี่ยมีสองลูป นะครับในรูปนี้นะมีสองลูปลูปละแลมด้าครึ่งก็คูณสองไปก็กลายเป็นแลมด้า เพราะฉะนั้นเราต้องจำตรงนี้ให้เลยนะจะจำก็ได้หรือเข้าใจก็ได้อะนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเห็นลักษณะเป็นลูกๆลูปๆอย่างเงี้ยนะครับมันคือ แลมด้าส่วนสองนั่นเอง เนาะคราวนี้ การสั่นพ้องของเสียงเนาะนะครับตรงเนี้ยมันมีข้อแม้ว่าหนึ่งนะครับบริเวณที่เป็นปลายเปิดปลายเปิดคือบริเวณที่สัมผัสกับอากาศภายนอกเนี่ยนะครับอนุภาคของอากาศเนี่ย นะครับซึ่งเสียงมันเดินทางผ่านอากาศเนาะนะครับมันจะสั่นมาก พอมันสั่นมากเนี่ยเราจะถือว่าตรงเนี้ยนะครับมันเป็นบริเวณที่คลื่นเนี่ยสั่นมากที่สุดนี่ไงเนี่ยตรงนี้นะเราดูรูปทางด้านขวาเนี่ยนะที่อาจารย์วาดอยู่เนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันเปรียบเสมือนกับว่ามันสั่นมากที่สุดเนี่ยขึ้นลงมากที่สุดเห็นไหมนะเป็นส่วนที่มันกว้างที่สุดของคลื่น เนาะเราก็เลยเรียกเราก็เลยกำหนดเพราะว่าอากาศมันสั่นได้เทียบกับอากาศตกข้างนอกนะครับในทางกลับกันบริเวณที่มันเป็นบริเวณปลายปิดเนี่ยนะครับ บริเวณที่เป็นปลายปิดอากาศมันจะสั่นมากไม่ได้เพราะว่ามันติดอยู่กับนะครับผนังหรือมุมของท่อเพราะฉะนั้นเราจะถือว่ามันไม่สั่นเลยละกัน นะจุดที่ไม่สั่นก็คือจุดนี้นี่ นะครับเหมือนกับคลื่นที่มันอยู่ในระนาบปกติเนี่ยนะเขาเรียกว่ามันไม่สั่น เนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดูรูปรูปนี้ ลักษณะการเกิดคลื่นรูปนี้นะครับ มันมีลักษณะการเกิดคลื่นที่นะครับคล้ายกับแค่หนึ่งในสี่ของแลมด้า หนึ่งในสี่ดูยังไงอันนี้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมนะครับ ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่ง เนี่ยพอผ่าครึ่งเสร็จปุ๊บรูปนี้เห็นไหมเนี่ย เออรูปนี้พอดีเลยเห็นไหมนะครับมันก็คือรูปนี้มันแค่ยืดออกเฉยๆเหมือนกับเรามีรูปรูปนี้อยู่เนาะนะอาจารย์ว่าให้ดูตรงนี้เรามีรูปรูปนี้อยู่ อ่ะวาดตรงนี้ตรงนี้เนาะแล้วอาจารย์ก็เอามายืดออกมันก็กลายเป็นรูปนี้นะครับก็คือบริเวณนี้นั่นเอง เนาะนะครับตรงเนี้ยเราเรียกว่า n เท่ากับหนึ่ง n คืออะไรเดี๋ยวจะบอกเนาะนะครับ n เท่ากับหนึ่งเป็นการกำหนดค่าเฉยๆว่ามันคือ ค่ารูปแบบไหนเท่านั้นเอง อ่ะคราวนี้พอมาดูรูปที่สองนะครับ คลื่นเนาะก็จะสั่นพ้องอีกแบบหนึ่งได้พอมันสั่นพ้องอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับแบบที่มันจะเป็นไปได้เนาะมันมีแบบเดียวเพราะว่าหนึ่งด้านนอก ด้านนอกสุดต้องสั่นมากที่สุดด้านในสุดต้องไม่สั่นเลยนะครับคราวนี้รูปแบบถัดมาที่เหนือนอกเหนือเหนือจากรูปนี้ก็คือรูปนี้ วิธีการจำง่ายๆนะครับเราเอาไอ้ลูปลูปหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเอามาแปะตูดตรงนี้เลย ลูปลูปหนึ่งตรงนี้นะนะครับเอามาแปะเพิ่มตรงนี้ปื๊ดนะครับมันก็จะแทรกขึ้นมานะสมมติตอนแรกตรงนี้ไม่มีใช่ไหมมีอันนี้อันเดียวเนี่ยรูปข้างบนเห็นไหมมีอันเดียวนะครับอาจารย์เอาเนี้ยมาแทรกปุ๊บขึ้นมาอีกหนึ่งอันก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งลูป เนาะเพราะนั้นรูปรูปนี้เพิ่มความยาวมาเป็นแลมด้าส่วนสอง กับความยาวเดิมอีกแลมด้าส่วนสี่ เนาะมันก็จะยาวขึ้นจากแลมด้าส่วนสองบวกกับแลมด้าส่วนสี่กลายเป็นสามแลมด้าส่วนสี่ นะครับเราเรียกตรงนี้ว่า n เท่ากับสาม จะบอกว่าทำไมต้องเป็นสามทำไมไม่เป็นสองอ่ะตรงนี้มันหนึ่งทำไมตรงนี้ไม่เป็นสองนะครับมันเอามาเพื่อช่วยในการจำให้มันง่ายขึ้น อ่ะคราวนี้รูปถัดมานะครับก็เพิ่มอีกหนึ่งลูก เอาตัวนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งลูกใช่ไหมตอนแรกมีอยู่ หนึ่งลูกครึ่ง ใช่ไหมครับเพิ่มอีกหนึ่งลูกก็เพิ่มเข้าไปอีกแลมด้าส่วนสองก็เป็น n เท่ากับห้า คราวนี้นะครับถามว่าทำไมต้องเป็นหนึ่ง เป็นสามเป็นห้าเนาะนะครับอาจารย์จะให้ดูรูปนี้ก่อนนิดนิดหนึ่ง ท่อท่อนี้ความยาวมันเท่าเดิมตลอดเวลานะท่อไม่ได้เปลี่ยนความยาวเลยนี่ไง นะครับ ความยาวท่อเป็น L เหมือนเดิมตลอดเวลาเลย นะครับเพราะฉะนั้นในรูปที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีความยาวคลื่นคือแลมด้าส่วนสี่ เนาะความยาวตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคือแลมด้าส่วนสี่ซึ่งยาวเท่ากับ L พอดี อาจารย์ก็สามารถเขียนได้ว่าแลมด้าส่วนสี่มีค่าเท่ากับ L แต่อาจารย์ขอเพิ่ม เพิ่มหนึ่งเข้าไป อีกตัวหนึ่ง ให้มันดูง่ายๆให้มันสอดคล้องกับตรงเนี้ย เออ นะครับคราวนี้ดูรูปถัดมาอย่าเพิ่งไปดูสมการฝั่งขวานะตรงนี้ตรงที่อาจารย์วงเนี่ยอย่าเพิ่งดูเนาะเราดูรูปถัดมา ความยาวของท่อก็คือ L เท่าเดิม ความยาวของคลื่นยาวเท่าไหร่ นับมาแลมด้าส่วนสองเนาะถึงตรงนี้นะครับบวกกับอีกแลมด้าส่วนสี่กลายเป็นสามแลมด้าส่วนสี่ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะสามารถเขียนได้ว่ามันคือสามแลมด้าส่วนสี่เท่ากับ L ใช่ไหมตรงเนี้ยเนาะนะครับสามแลมด้าส่วนสี่เนี่ยจะต้องมีค่ายาวเท่ากับ L ก็คือตรงนี้นั่นเอง แต่แทนที่จะเขียนสามแลมด้าส่วนสี่เท่ากับ L อาจารย์ขอแยกออกมาเป็นวงเล็บเลขสามขึ้นมาตรงนี้ อ่าเห็นไหมมันเริ่มสอดคล้องกันละนะครับตรงนี้มันเริ่มสอดคล้องกันแล้ว เนาะนะครับคราวนี้อันที่สามรูปที่สามเนาะ รวมกันความยาวเนี่ยแลมด้าส่วนสองบวกแลมด้าส่วนสองคือหนึ่งแลมด้า หนึ่งแลมด้าบวกกับอีกแลมด้าส่วนสี่กลายเป็นห้าแลมด้าส่วนสี่ ซึ่งห้าแลมด้าส่วนสี่เนี่ยคือความยาวของคลื่น ซึ่งยาวเท่ากับความยาวของท่อพอดีก็คือ L เราก็เลยได้ตรงนี้ไงห้าแลมด้าส่วนสี่เท่ากับ L ซึ่งห้าตรงเนี้ยก็สอดคล้องกับ n เท่ากับห้าตรงนี้ อาจารย์ทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแยกออกมาให้เขียนเป็นสีๆเนี่ยนะครับเพื่อให้เห็นว่ามันสอดคล้องกับตัว n เราก็เลยได้สมการเนาะเวลาเราทำฟิสิกส์เนี่ยเราต้องการจะอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติให้มันอยู่ในรูปของสมการ เราก็เลยเขียนสมการขึ้นมาอันนึง นะครับว่า n n คือจำนวนตรงเนี้ยหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยนะครับคูณกับแลมด้าส่วนสี่จะเท่ากับ L ใช้ได้กับทุกกรณีเลย ถ้าเรานึกภาพถัดมาเนาะ n ควรจะเป็นเบอร์อะไร n ก็ต้องเป็นเบอร์เจ็ดใช่ไหมมันจะเป็นเลขคี่หนึ่ง สาม ห้าเป็นเจ็ด พอ n เป็นเจ็ดปุ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็นเจ็ดแลมด้าส่วนสี่จะเท่ากับ L ซึ่งรูปก็คือพูดง่ายๆคือเพิ่มอีกลูกหนึ่ง ที่ท้าย แล้วมันก็จะถูกเบียดกันเข้ามาเนาะเพราะว่าท่อมันยาวจำกัดพอเพิ่มขึ้นมาหนึ่งลูกมันจะถูกเบียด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 เข้ามานะครับก็กลายเป็นเจ็ด แลมด้าส่วนสี่เท่ากับ L เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะอาจารย์ขอไฮไลท์ไว้นิดนึงอาจารย์มีสูตรที่มันเป็น general อยู่อันหนึ่งนะครับ n lambda ส่วนสี่เนี่ยจะเท่ากับ L โทษทีนะมันลากไม่ตรง นะอ่ะนี่ก็ไม่ตรง อ่ะโอเค นะครับคราวนี้นะครับคลื่นเนี่ยมันสามารถได้ด้วยสามารถอธิบายได้ด้วยสมการพื้นฐาน อัตราเร็วคลื่นจะเท่ากับความถี่ คูณความยาวคลื่น ความถี่ของคลื่นก็คือความถี่ที่มันสั่น เนาะถ้ามันสั่นได้หลายๆรอบภายในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับความถี่มันก็จะมาก เนาะนะครับตอนนี้คือเรื่องความถี่ เพราะนั้น v เท่ากับ f lambda เนี่ยเป็นสมการที่เรียนมาแล้วในสมัยม.ต้น อาจารย์ก็ขอนะครับ set up สมการ lambda ก็จะกลายเป็น v ส่วน f นี่ไงตรงนี้ไงนะครับ lambda เนี่ยจะเท่ากับ v ส่วนด้วย f แล้วเราก็เอา v ส่วน f เนี่ยนะครับไปแทนข้างบน เราก็เลยได้สมการขึ้นมาเป็นสมการใหม่ว่าเป็น n ส่วนสี่ คูณกับ v ส่วน f จะเท่ากับ L ซึ่งตามหนังสือนะครับหนังสือทั่วไปเนี่ยหนังสือเรียนทั่วไปแม้กระทั่งหนังสือของสสวทเองเนี่ยเขาก็จะจัดรูปใหม่ ให้มันอยู่ในรูปนี้ที่อาจารย์วงไว้เป็นสูตรเนี่ยครับ F เนาะจะเท่ากับ เอ็น วี ส่วน ซี แอล F คือความถี่ของคลื่น นะครับที่สามารถทำให้เกิดนะครับคลื่นนิ่งภายในท่อที่มีความยาวท่อ L ได้ ซึ่ง V นี่คืออัตราเร็วเสียงนั่นเอง เนาะอันเนี้ยอันนี้คือเลคเชอร์แบบคร่าวๆนะครับถ้าใครฟังแล้วยังไม่เข้าใจอาจจะกรอได้ถ้ายังไม่เข้าใจอีกอาจารย์คิดว่ามันจะเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าอาจารย์ไปเร็วเนาะเราก็ไปหาอ่านเพิ่มเติมเอาว่าทำไมนะครับสมการนี้มีที่มาอย่างไงแล้วมันมีวิธีพิสูจน์เนี่ยนะครับมาจากที่อาจารย์พาทำเนี่ยแหละ นะครับอ่ะคราวนี้อาจารย์ก็ขอยกสมการนี้ขึ้นมานะครับอาจารย์จะได้ F เนี่ยเนาะเท่ากับ นะครับ เอ็น วี นะครับส่วนด้วย ซี แอล นะนี่คือสมการที่ใช้อธิบายนะครับคลื่นนิ่ง ที่เกิดขึ้นในท่อท่อนี้ คราวนี้ เขากำหนดตรงนี้มาด้วยเราจะต้องรู้คำจำกัดความนี้คำว่าพื้นฐาน เออ ความถี่ resonance พื้นฐานเนี่ยนะครับพื้นฐานเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า fundamental เนาะตรงนี้มันคือมาจากคำว่า fundamental นะครับแล้วก็ความถี่ resonance ก็คือ frequency ธรรมดาเพราะฉะนั้น fundamental frequency เนี่ย มันเป็นคำจำกัดความที่เขา define ไว้เลยว่า n จะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่ง n นี่คือ n ตรงไหน n นี่คือ n ตรงนี้แหละนะครับเป็นความถี่ resonance ตัวแรกนั่นเองเขาเลยเรียกว่าเป็นตัวพื้นฐานเหมือนกับเราไปเรียนวิชาอะไรเนี่ยถ้าเราเรียนพื้นฐานคือเราเรียนก่อนเป็นตัวแรกตัวที่หนึ่ง ถ้ามันเริ่มถัดขึ้นมาตัวที่สอง สาม สี่มันก็จะเริ่มเป็นตัว advanced ขึ้นมาเพิ่มความยากขึ้นมาเนาะนะครับเขาก็เลยใช้คำว่า fundamental ก็คือ n เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราสามารถใช้ n เท่ากับหนึ่งได้เลย คราวนี้เขาถามว่า จะเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่ตัว f เนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น อ้าวแล้วอุณหภูมิเกี่ยวอะไรล่ะอุณหภูมิเกี่ยวอะไรกับสมการนี้ไม่เห็นมีตัว T ในสมการนี้เลย นี่ไงเขาให้สมการนี้เพิ่มขึ้นมานะครับความเร็วเสียงหรืออัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิเราสูงขึ้นเรื่อยๆความเร็วเสียงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่มันเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะมันเริ่มต้นเนี่ยคือสามสามหนึ่งเมตรต่อวินาทีนะนะครับมันเดินทางเร็วนะสามร้อยเมตรต่อวินาทีเพราะนั้นเราตะโกนตรงเนี้ยปึ้งนะครับเพื่อนที่อยู่ไกลสามร้อยเมตรเนี่ยหนึ่งวิเขาจะได้ยินแหละแป๊บเดียวเขาได้ยินเลยนะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราสามารถตะโกนคุยกันกับเพื่อนได้เพราะว่าเสียงเดินทางเร็วนะครับแต่ถ้าเราจะเอาของให้เพื่อนเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปก็จะเดินทางช้ากว่าเสียงเนาะบวกกับนะครับตรงนี้เนาะความเร็วเริ่มต้นเนี่ยนะครับบวกกับ ศูนย์จุดหก คูณกับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิที่นะครับเวลาใดๆไม่ใช่อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะอันนี้คืออุณหภูมิที่อุณหภูมิใดๆเช่นนะครับโจทย์บอกว่าตอนแรกแรกเริ่มที่เนี่ยสามสิบองศาเซลเซียสเราก็เอาสามสิบเข้ามาแทนในนี้เลยนะครับก็คือความเร็วเสียงที่อุณหภูมิสามสิบนะครับองศาเซลเซียสเออลืมบอกไปสมการเนี้ยนะครับจะใช้ได้นะ T เนี่ยคืออยู่ในองศาเซลเซียสนะนะครับปกติแล้วในฟิสิกส์ T เราจะใช้เป็นเคลวินเนาะนะครับแต่ว่ากรณีเนี้ยสูตรเนี้ยนะครับ T จะเป็นองศาเซลเซียสอ่ะคราวนี้อาจารย์เขาก็ถามว่าความถี่จะเปลี่ยนไปเท่าไหร่เนาะเขาก็อยากรู้ว่า F ใหม่เนี่ยนะครับลบ F เดิมเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่เขาถามเนาะว่าเปลี่ยนไปคือใหม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่คำว่าใหม่คืออุณหภูมิสูงขึ้นไง F ใหม่นี่คือ สี่สิบ C เนาะนะครับ F เดิมก็คือที่อุณหภูมิ สามสิบสี่ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่เขียนลบกันอย่างนี้แหละก็จะเขียนเป็น delta F ธรรมดาอาจารย์เพิ่งบอกไปในข้อที่แล้วเนาะการใส่เดลต้าเข้ามาเนี่ยอันไหนที่เป็นค่าคงที่ดึงออกมาให้หมดเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เนาะ n เนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับส่วนด้วย ซี แอล เนี่ยก็ค่าคงที่เพราะว่าท่อยาวเท่าเดิม n เป็น n เดิมโจทย์กำหนดให้มาว่าเป็นความถี่พื้นฐานก็คือ n เท่ากับหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือตัวเดียวคือ delta V นี่ไงอ่านะครับแล้ว delta V มันเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เราก็ดูในสมการนี้ต่อนี่ไงนะครับเราสามารถแทนค่าได้เลยนะถ้าเราไม่คล่องนะครับวิธีการแทนค่าทำยังไงเนาะสมมุติอาจารย์เขียนตรงนี้นะครับ V ใหม่ลบ V เดิมอันนี้คือ delta V ใช่ไหมนะครับจริงๆถ้าเราคล่องเราสามารถทำได้ไม่ต้องทำแบบอาจารย์เนาะซึ่ง V ใหม่เนี่ยอาจารย์ก็จะกระจายออกมาตรงนี้เนาะเป็นสามสามหนึ่งบวกด้วยนะครับ ศูนย์จุดหก คูณ สี่สิบ ใช่ไหมเออนะครับลบด้วย V เดิมก็คือสามสามหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก คูณ สามสิบ นะ อันนี้คือ V ใหม่ลบ V เดิม นะครับ V ใหม่ก็คือเทอมนี้เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นกลายเป็น สี่สิบ V เดิมคือเมื่ออุณหภูมิเริ่มต้นที่ สามสิบ จับลบกันนะครับ สาม สาม หนึ่ง จะตัดกัน นะครับข้างหลังมันจะเหลือแค่ ศูนย์จุดหก เนาะคูณกับ สี่สิบ ลบด้วย สามสิบ หรือพูดง่ายๆก็คือ ศูนย์จุดหก คูณกับ สิบ ใช่ไหมครับซึ่ง ศูนย์จุดหกคูณสิบ ตรงนี้ก็คือได้ หก นั่นเอง หก หกเนี่ยคือ หก เมตรต่อวินาทีนะที่ความเร็วมันเปลี่ยน นะครับอาจารย์ขอขยับ ตรงนี้มันตกขอบนิดนึงเนาะนะครับไฮไลท์ไปด้วย ว่าเราได้ เดลต้า V มาแล้ว นะครับตรงเนี้ย พูดง่ายๆคือเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนจาก สามสิบ องศาเซลเซียสเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียสเสียงจะเร็วขึ้น หก เมตรต่อวินาที เราก็เอาตรงเนี้ยนะครับ เข้ามาแทนในนี้ไง ตรงนี้คือเดลต้า V แล้วนะเนี่ยมันก็คือ V ใหม่ลบ V เดิมใช่ไหมครับก็เอามาแทนตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเนาะอาจารย์ย้ายตรงนี้เขียนมา เดลต้า F นะครับสิ่งที่เขาถามจะเท่ากับ N แทนค่าเลย N เป็นหนึ่ง นะครับเดลต้า V แทนค่าเป็นหก นะครับแล้วก็หารด้วย นะครับสี่ คูณกับ L ก็คือ ศูนย์จุดสาม ที่โจทย์ให้มาตรงนี้เลยนี่ไงเห็นไหมโจทย์ให้ L ความยาวของท่อมานะครับเพราะฉะนั้น นะครับตัดกันเนาะตัดตรงนี้ตรงนี้ได้สอง ยี่สิบอ่ะเพราะฉะนั้นต่อออกมาได้ห้าเฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ลงมาข้างล่างก็ได้ นะครับอ่ะ ก็จะได้ห้านะครับเฮิรตซ์ก็คือความถี่ resonance ที่เปลี่ยนไป เนาะนะครับ ข้อนี้มันยากตรงไหนนะครับหนึ่งนะครับ จริงๆข้อนี้ถือว่าไม่ยากนะถือว่าง่ายแล้วถ้าเทียบกับทุกๆข้อนะครับปีหกปีหกสามเนี่ยโดยรวมถือว่าง่ายเมื่อเทียบกับปีหกสองนะครับข้อนี้มันมันยากตรงไหนหนึ่งมันไม่ยากถ้าเราจำสูตรนี้ได้ นะครับแล้วเราใช้เป็นเนาะก็ได้ นะครับมันจะยากตรงที่เราจำสูตรตรงนี้แหละไม่ได้แค่นั้นเอง จริงๆมันไม่มีตรงไหนยากเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราจำสูตรตรงนี้ได้ปุ๊บนะครับ เราก็มาแทนค่าอีก step หนึ่งมันเป็นการเอาสองเรื่องมารวมกันความเร็วเสียงมารวมกับการสั่นพ้องของเสียง นะครับแล้วเราก็ต้องรู้แค่ว่าจะหาเดลต้าเนี่ยจะแก้สมการยังไงซึ่งเดลต้า V เราสามารถหาลัดจากตรงนี้ได้เลยสาม สาม หนึ่งเป็นค่าคงที่เดลต้าคือจะลบกันนะครับเราจะได้เป็น ศูนย์จุดหก คูณเดลต้า T เลย เนาะตรงนี้เนาะนะครับอาจารย์ขอเขียนเพิ่มไว้เนาะเดลต้า V เนี่ยมันก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับคูณเดลต้า T ได้เลย ถ้าเรารู้ว่าที่มามันมาอย่างไงจากข้างบน นะครับเราก็จะสามารถทำข้อนี้ได้เร็วยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับก็ตรงนี้แทนตรงนี้ปุ๊บก็กระโดดมาตรงนี้เลย นะครับอ่ะจบเนาะนะครับสองข้อสำหรับคลิปนี้นะครับข้อ แปด กับข้อ เก้า ใช้เวลารวมกันประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะนะครับเหมือนเดิมวิดีโออาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไปเพิ่มเขาเรียกว่าจุดเริ่มนะครับจุดเขาเรียกว่า time stamp เนาะภาษาอังกฤษเรียกว่า time stamp คือจุดที่เราสามารถกดดูได้ถ้าใครพื้นฐานแม่นแล้วนะครับไม่อยากฟังเลคเชอร์อาจารย์กดที่เวลามันก็จะกระโดดไปตรงที่อาจารย์เฉลยเลยแต่ถ้าใครยังไม่แม่นก็ฟังตั้งแต่แรกนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ